สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อเป็นคำถามที่อยู่ในใจหลาย ๆ คนมาตลอดเลยนะครับ ความรักคืออะไรทำไมคำถามนี้มันถึงไม่เคยเก่าเลย
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยอยากลองมาสำรวจเรื่องนี้กันแบบจากหลาย ๆ มุมมองเลย ทั้งปรัชญาเอ่อวิทยาศาสตร์
ค่ะ แล้วก็มีจากประสบการณ์จริงด้วยใช่ไหมคะ พวกบทสนทนาออนไลน์ต่าง
ใช่เลยครับ จาก Reddit จาก Lemon แปด อะไรแบบนี้ คือเป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะลองแบบทำความเข้าใจมิติต่างๆ ของมันดู ตั้งแต่ภาพในอุดมคติเลย ไปจนถึงกลไกทางชีววิทยา
ๆ อือฮึ
แล้วก็ความเป็นจริง ความท้าทายในชีวิตประจำวันด้วย
ค่ะ คือความรักมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากๆ เนาะ การที่เรามองจากหลาย ๆ มุมเนี่ย มันน่าจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมที่เอ่อชัดเจนขึ้นได้
ครับผม
มันไม่ใช่แค่แบบความรู้สึกปุ๊บปั๊บ แต่มันอาจจะเป็นการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งความเข้าใจ แล้วก็เอ่อการลงมือทำร่วมกันด้วย
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องความคิดกันเลยดีกว่า ที่มุมมองปรัชญาก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
คือแนวคิดมันเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าลองจับกลุ่มดูอาจจะเห็นภาพใหญ่ๆ สองแนวทาง แบบว่า แนวทางแรกคือมองว่ารักคือการตามหาความสมบูรณ์ การรวมเป็นหนึ่ง
โอ้ค่ะ เหมือนที่เขาพูดถึงการตามหาอีกครึ่งหนึ่งอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อารมณ์นั้นเลย ของอริสโตฟาเนส แต่ก็มีอีกแนวทางหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจไม่แพ้กัน คือมองว่ารักมันเป็นเหมือนการปฏิบัติหรือ practice นะครับ
การปฏิบัติหมายถึงยังไงคะ
ก็คือมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเฉยๆ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องแบบต้องสร้าง ต้องลงมือทำ ต้องดูแลรักษาผ่านการกระทำความผูกพันร่วมกัน
อืม เหมือนเป็นการสร้างเราขึ้นมามากกว่ารอให้มันเกิดเอง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย นักปรัชญายุคหลังๆ อย่างเกวเนลลี่ หรือแม้แต่เพลโตก็พูดทำนองนี้เหมือนกัน
อือหือ น่าสนใจมากค่ะ การมองว่ามันคือสิ่งที่เราต้อง actively สร้างขึ้นมา
ครับ และทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเลนส์มามองในมุมวิทยาศาสตร์บ้างล่ะครับ เรื่องนี้วิทยาศาสตร์เขาว่ายังไงบ้าง มีพวกสารเคมีในสมองมาเกี่ยวเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้ชัดเจนมากเขาวิทยาศาสตร์พบว่าความรู้สึกรักเนี่ย มันไปกระตุ้นการทำงานของสมองส่วนที่เกี่ยวกับระบบรางวัล
Reward system
อ๋อ ระบบรางวัล
ค่ะ
แล้วก็มีสารเคมีสำคัญสำคัญอย่างโดพามีน ที่ทำให้เรารู้สึกดี มีความสุขตื่นเต้นจดจ่อ
ครับ เหมือนเป็นรางวัลให้เราอยากทำอีก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีออกซิโทซิน ที่เขาชอบเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความผูกพัน
อ๋อ ตัวนี้เคยได้ยินครับ
ค่ะ ตัวนี้จะช่วยสร้างความรู้สึกไว้วางใจ ความผูกพัน ความเชื่อมโยง คือดรเฮเลนฟิชเชอร์เนี่ยเขาสรุปองค์ประกอบรักไว้ สาม ส่วนเลยนะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีความใคร่ lust อันนี้เกี่ยวกับฮอร์โมนเพศโดยตรง แล้วก็แรงดึงดูด attraction ที่โดพามีนมีบทบาทเยอะทำให้เราโฟกัสไปที่คนคนนั้น
ครับ
และสุดท้ายคือความผูกพัน attachment อันนี้ออกซิโทซินกับวาโซเพรสซินจะเป็นตัวหลักเลยค่ะ
โห ละเอียดเหมือนกันนะครับ แล้วเหมือนเคยได้ยินว่ามีงานวิจัยที่สแกนสมองคู่รักที่อยู่กันนานๆ ด้วยเหรอครับ
น่าทึ่งมาก ๆ เลย งานวิจัยของอาร์เธอร์ อารอนกับเฮเลน ฟิชเชอร์เนี่ยเขาไปสแกนสมองคู่ที่รักกันมานานแบบ ยี่สิบ ปีขึ้นไป แล้วยังบอกว่ารักกันมากอยู่
แล้วผลเป็นไงครับ
พบว่าสมองส่วนที่เกี่ยวกับระบบรางวัลที่เราพูดถึงเมื่อกี้ วี ที เอ เนี่ยยังทำงานคึกคักอยู่เลยค่ะ คล้าย ๆ กับตอนรักแรกพบ
เฮ้ย จริงเหรอครับ ไม่น่าเชื่อ
แต่แต่มันมีความต่างอยู่นิดหน่อย คือความรู้สึกหมกมุ่นหรือความกังวลมันจะลดลงไป กลายเป็นความรู้สึกสงบ ความผูกพันที่มันลึกซึ้งเข้ามาแทนที่มากกว่า
อ๋อ คือความเข้มข้นยังมีแต่เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นความสงบความผูกพันแทน
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับทฤษฎีสามเหลี่ยมความรักของสเติร์นเบิร์กที่บอกว่ารักที่สมบูรณ์หรือ complete love เนี่ย มันต้องมีทั้ง สาม องค์ประกอบ คือความใกล้ชิด intimacy ความหลงใหล passion แล้วก็การผูกมัดหรือพันธสัญญา commitment
ฟังดูดีเลยครับ ทั้งมุมปรัชญาที่บอกว่าต้องสร้าง ทั้งวิทยาศาสตร์ที่อธิบายกลไก แต่ทีเนี้ยพอมาเจอชีวิตจริงเข้า เอ่อ มันดูจะซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ในโลกออนไลน์เนี่ย อย่าง Reddit หรือ Lemon แปด ที่เราไปดูมา คำถามคลาสสิกเลย รักแท้มีจริงไหม ก็ยังแบบถูกถามซ้ำๆ ความเห็นนี่หลากหลายมากแล้ว
อืม ซึ่งมันก็สะท้อนความจริงดีนะคะ คือมีทั้งคนที่เชื่อมากๆ เล่าประสบการณ์รักยืนยาวให้ฟัง
ครับผม เห็นบางคู่แบบ ห้าสิบหกสิบ ปีก็มี
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกเยอะเลยที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องยากมากในโลกยุคนี้ หรือบางคนก็มองว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันไปแล้ว
ทำไมเขามองว่ามันยากขึ้นเหรอครับ
ก็อาจจะหลายปัจจัยนะคะ ทั้งเรื่องความคาดหวังที่สูงขึ้น จากสื่อจากโซเชียลมีเดีย การเปรียบเทียบ หรือบางทีก็เอ่อการที่เราให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น จนอาจจะลืมเรื่องการปฏิบัติรัก หรือการสร้างความผูกพันแบบที่คุยกันไป
อืม จริงด้วยครับ โซเชียลมีเดียนี้ตัวดีเลย เห็นชีวิตคนอื่นดีๆ ก็อาจจะมากดดันความสัมพันธ์ตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นจาก Lemon แปด ที่น่าสนใจเรื่องความสัมพันธ์ระยะยาว ที่เอ่อพออยู่กันไปนานๆ ความรักมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไป
เปลี่ยนไปเป็นแบบไหนครับ
ก็อาจจะกลายเป็นความผูกพันเหมือนเพื่อนสนิทมากขึ้น ความหวือหวาตอนแรก ๆ มันลดลง เริ่มเห็นข้อบกพร่องของกันและกันชัดเจนขึ้น
อ๋อ ครับครับ อันนี้จริงเลย
ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่มันท้าทาย มันต้องการการปรับตัว ความอดทน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือการสื่อสาร
การสื่อสารนี่เหมือนจะเป็น keyword ที่โผล่มาตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน
ใช่เลยค่ะ ทุกแหล่งข้อมูลที่เราดูมาทั้งปรัชญาวิทยาศาสตร์ ประสบการณ์จริง ต่างก็ชี้ไปที่จุดนี้หมดเลย คือความรักมันต้องการความพยายาม การสื่อสาร การมีเป้าหมายร่วมกัน
ครับผม
คือสิ่งที่มันน่าสนใจมากๆ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ความรักมันดูเหมือนจะเป็นอะไรที่แบบซับซ้อนมาก มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างภาพฝันที่เรามี แรงขับตามธรรมชาติ แล้วก็ความต้องการทางใจ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นในโลกความเป็นจริงที่มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ มันมีทั้งความรู้สึกที่เอ่อเกิดขึ้นเองควบคุมไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีการตัดสินใจ การลงมือทำการสร้างพันธสัญญาด้วย
เหมือนมีทั้งส่วนที่เป็น feeling และส่วนที่เป็น doing
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย บางทีรักแท้ที่เราตามหากันมันอาจจะไม่ใช่เทพนิยายที่เราบังเอิญไปเจอ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องแบบค่อยๆช่วยกันสร้าง ช่วยกันดูแลรักษาให้มันเติบโตไปเรื่อยๆ มากกว่า
ฟังดูแล้วก็มีความหวังขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันซะทีเดียว แต่เป็นเรื่องที่ต้องลงมือทำและทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันเนี้ยมันบอกอะไรกับเราได้บ้างครับ
ค่ะ
เราได้เห็นภาพความรักจากหลายมุมมากเลยนะ ตั้งแต่ปรัชญาลึกๆ วิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ ไปจนถึงเสียงจริง ๆ จากชีวิตผู้คน
ค่ะ ก็คงทำให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เอ่อมีหลายมิติมากๆเลยนะคะ
ครับผม สุดท้ายนี้ผมอยากจะลองฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้หน่อยครับ คือ ในเมื่อวิทยาศาสตร์ก็บอกเราว่าความรักมันมีหลายรูปแบบนะ รักโรแมนติก รักของพ่อแม่ รักเพื่อน ซึ่งมันกระตุ้นสมองคนละส่วนกัน แล้วปรัชญาก็เน้นเรื่องการปฏิบัติหรือพันธสัญญา การที่เราเข้าใจความแตกต่างของรูปแบบรัก และการปฏิบัติที่ต่างกันเหล่านี้ให้ลึกซึ้งขึ้นเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามอง หรือวิธีที่เราเข้าไปสร้างความสัมพันธ์ต่างๆ ในชีวิตของเราไปเลยได้ไหมครับ
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ